สวัสดีค่ะ พบกับครัวแม่
รีบ
EP ที่ 12 แล้วค่ะวันนี้ เชิญลูกสาวเข้ามาเป็นครั้งแรกนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำหมูก้อนทอดสูตรพิเศษของบ้านเรากันค่ะที่ล็อกกี้ชอบทานใช่ไหมครับ
จ้า
แล้วพี่ดาชอบทานไหมคะ
ตัน
ทานนะคะ
ตัด
ซึ่งเราจะดัดแปลงสูตรเล็กน้อยนะคะ จากสูตรของคุณแม่ชมพู่อารยาที่เป็นพรีเซนเตอร์คนสวยของแม็กกี้ในตอนนี้นะคะ และเราก็จะ top เพิ่มพิเศษไปด้วยไข่แดงเค็ม นั่นแหละค่ะ คือสูตรลับเคล็ดลับความอร่อยของบ้านเราค่ะ โดยที่ตัวชูโรงวันนี้พระเอกของเราใส่แค่ตัวเดียวอร่อยอร่อยนั่นก็คือ นี่เลยค่ะแม็กกี้ All in One ซอสผัดสำเร็จรูปนะคะ บอกเลยว่าขวดเดียวนะคะ กลิ่นหอมอร่อยนัวๆเลย ใครทำอาหารไม่เก่งนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ขวดนี้ขวดเดียวเลยอร่อยครบจบทำง่าย เดี๋ยวเรามาแนะนำวัตถุดิบกันดีกว่านะคะ ส่วนผสมของเราหมูสับก้อนทอดสูตรร็อกกี้วันนี้นะคะ 1 หมูสับค่ะขอแบบแช่เย็นต่อมาไข่แดงเค็มค่ะ แป้งทอดกรอบ ไข่ไก่ กระเทียม และสูตรเด็ดสูตรลับขาดไม่ได้เลยคือแม็กกี้ All in One ค่ะ
I แป
อะไรนะคะ
เด
พินดานะคะ ตอนนี้นั่งกินรออย่างเดียวนะคะ ไม่เป็นไร อันดับแรกเราจะใส่หมูสับแช่เย็นของเราลงไป
ใจใจ
เราจะใส่ในโถนะคะ ใส่ลงไปเลยครับ โอ้ เราใช้หมูประมาณ 350 กรัมนะคะ หลังจากนั้นหมูสับใส่ลงไปแล้ว โอเค
แล้วก็แม็กกี้ตรงนี้นิด่นึง
ใช โอเคค่ะ ซอสแม็กกี้ All in One ขวดนี้นะคะ ที่บอกว่าใส่ขวดเดียวแล้วไม่ต้องปรุงเพิ่มเนี่ย เพราะว่าในขวดเดียวนะคะ มีทั้งซอสถั่วเหลืองนะคะ หอยนางรมสกัด ไก่สกัด กระเทียม ผักชี น้ำตาลแล้วก็เกลือค่ะ คือนัวเลยนะ โอ๊ยเป่าไม่ได้แล้ว หน้าเปื้อนมาเลย เราตามด้วยแป้งทอดกรอบเลยครับ และตามด้วยไข่ไก่
ไข่ไก่
เย้ แล้วเราก็จะคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันครับ เดี๋ยวเรานะคะจะนำหมูที่เราหมักได้นะคะ ไปเข้าตู้เย็นแช่เย็นจัดๆสัก 15 นาทีแล้วค่อยออกมาปั้นกันค่ะเอาไปเดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นแล้วก็พาพินดาไปทานข้าวกันในระหว่างรอค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ น้ำมันกระเทียมเตรียมวอร์มเตานะคะ แล้วก็หมูที่เราหมักทิ้งไว้แช่เย็นก็พร้อมแล้ว นี่นะคะ เราก็แค่เอาไข่แดงเข้ามาแบบนี้ มาทำให้ดูนะ แล้วก็ห่อหมู เข้าไป เสร็จแล้วปั้นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป warm เตากันนะคะ แล้วเราก็จะเจียวกระเทียม แล้วก็ลงหมูทอดให้เหลืองก็จะพร้อมทานแล้วค่ะ ไปลุย
แต่
หอมแล้วก็เข้มข้นมากๆเลยค่ะ กัดไปปุ๊บเจอไข่แดงเค็มให้ความรู้สึกดึกซึ่งมันอร่อยมากทุกคน
อร่อยมาก
<laughs> หมูก้อนทอดสูตรร็อกกี้กับมาม่านะคะ เติมไข่แดงเค็มเข้าไปนิดนึงรับรองว่าทีเด็ดเลยค่ะทุกคน และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะแม็กกี้ All in One ซอสผัดสำเร็จรูปจากแม็กกี้ค่ะ สปอนเซอร์ใจดีของเรานะคะ วันนี้ที่ให้เราได้มาทำอาหารได้มา test ว่าอร่อยจริงๆนะ ขวดเดียวสามารถที่จะจบเมนูได้เลยนะคะ ใครทำอาหารไม่เก่งก็อร่อยได้แบบนี้ เด็กๆนะคะ ก็จะได้แบบว่ากระตุ้นการอยากอาหารหน่อยเนาะกินเอาของอร่อยๆค่ะถ้าใครอยากทำอร่อยๆแบบนี้แบบที่ไอทำง่ายๆนะคะ ก็สามารถที่จะไปหาซื้อแม็กกี้ All in One กันได้ตาม 7-Eleven หรือว่าห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยค่ะ และยังมีข่าวดีมาบอกนะคะแม็กกี้เขายังมีกิจกรรมดีๆ ให้กับคุณแม่บ้านหรือว่าคุณแม่ที่ทำอาหารนะคะ ซึ่งเขามีกิจกรรมเมนูทำง่ายอร่อยโดนใจแม่ที่มีของรางวัลเป็นหม้อทอดฟิลิปแล้วก็มี voucher จากห้างสรรพสินค้ามูลค่า 500 บาทนะคะ อีก 3 รางวัลด้วยกันเรียกว่าจุกๆไปเลยค่ะ แค่ทำตามกติกาดังนี้ค่ะ เพียงแค่เข้ากรุ๊ปนะคะ เข้าครัวกับแม็กกี้สามารถกดจอยกรุ๊ปได้ที่ลิงก์ที่แคปชั่นด้านบนของคลิปนี้เลยค่ะทำเมนูตามกติกาง่ายๆเท่านี้เองนะคะ แล้วก็ไปโพสต์ลงหลังจากนั้นอย่าลืมติดแฮชแท็กนะคะแฮชแท็กแรกนะคะ เขียนว่าอร่อยต้องชมแฮชแท็กที่ 2 ให้เขียนว่าแม่เลือกแม็กกี้ค่ะ แล้วไปโพสต์ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 25 มิถุนายน 2564 แล้วก็เตรียมรอรุ้นรางวัลปังๆจากแม็กกี้กันเลยค่ะ เอาล่ะแม่อายลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าครัวแม่รีบจะมีอะไรดีๆ เด็ดๆ อะไรแซ่บๆทำมาฝากทุกคนอีกนะคะ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ